แหล่งกำเนิดน้ำมาจากไหน ตามไปดูกันค่ะ
ก็วันนี้เรามาทำระบบน้ำในสวนของพ่อก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ว่าปริมาณการใช้น้ำเราเท่าไหร่
อืม
ประมาณเจ็ดพันลิตรแปดพันลิตรอะไรก็พอต่อชั่วโมงไอ้ปั๊มที่เราเลือกใช้ร้อยสามสิบลิตรต่อนาที
คำนวณกันให้ดูเลยนะคะ เอา 130 ลิตร คูณ 60 นาที ก็จะได้ 7,800 ลิตรใน 1 ชั่วโมง
Power ที่ใช้ก็ 130 วัตต์ระบบไฟที่ใช้อันนี้ก็ 24 โวลต์ ก็ match กับโซลาร์เซลล์ที่เรามีอยู่ อันนี้ก็ทำแบบ control อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เอามาใช้ร่วมกันนะครับ ระบบไฟก็ 37 37.6 โวลต์ชาร์จเข้าแบตเตอรี่
อืม
12 โวลต์ 55 แอมป์สองลูก ก็จะใช้กับปั๊มขนาดนี้ก็ได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับก็เรียกว่า charger
อืม
controller นะครับ เป็นตัวควบคุมการชาร์จแบต แล้วก็มีรีโมทคอนโทรล
คือไฟจากแผงนี้ พี่ก็ต่อเข้ามา ต่อเข้ามาตัวไหนคะ
ตัวนี้ครับ charger controller
ต่อเข้าใส่ตัวนี้ อืม
อ่าแล้วก็ตัว charger controller ก็เอามาชาร์จแบต
อืม ค่ะ
ชาร์จแบตก็ออกเส้นนี้ส่วนหนึ่งก็เอามาจ่ายให้กับวงจร
อืมค่ะ
ที่จะมาใช้งานกับปั๊ม
ไฟออกทางไหนคะ ไฟออกนี่เหรอ
นี่ไฟออกตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยว
นี่ ได้แล้ว
ขุดเสร็จเรียบร้อยเห็นน้ำอยู่นู่นอ่ะ เห็นกันอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ไม่รู้จะเอาน้ำขึ้นมายังไงอย่างเงี้ยไปดูที่ไหน สวนของพ่อไปดูที่สวนของพ่อ
น่าสงสาร
ไม่ถึงเมตรเลย เสียเตี้ยเห็นพื้นน้ำแล้ว
ได้ยินครับ เนี่ยสายตึงแล้ว
เราจะล้นแล้วเราก็
ใช่ใช่ใช่ สมมติเป็นสมมติเราต้องการม่านน้ำกว้างๆใช่ไหมพี่ เราก็ต้องดูว่า